ความไม่ตายนั้นมีเพราะพระศาสดานั้นทรงตรัสรสอนเรื่องนี้โดยตรงทุกคนในที่นี้รวนะมทั้งคณะสงฆ์ทั้งหมดมีความแก่มีความเจ็บมีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นไปได้ทำอย่างไรเราจะพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายแบบถาวรเพราะถ้าเรายังไม่เข้าถึงอริบุคคลอย่างน้อยขั้นต้นเนี่ยการตายของเราครั้งนี้ มันไม่ใช่การตายครั้งสุดท้ายมันจะได้การเกิดอีกและถ้าได้การเกิดจะได้ความแก่ตามมาเมื่อได้ความแก่จะได้ความตายตามมาดังนั้นการเกิดแก่เจ็บตายของเราจะไม่มีที่สุดจบเหมือนอย่างที่เราเป็นมาตลอดสังสารวัตที่พระผู้มีพระภาคบอกว่าเราและพวกเธอทั้งหลายได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัตร ตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้เพราะความที่ไม่รู้ซึ่งอริยสัจทั้งสี่ดังนั้นอริยสัจสีเป็นเรื่องที่สำคัญจำเป็นเร่งด่วนที่พระภูมิพระภาคจัดว่าเป็นความเร่งด่วนอันดับแรกของชีวิตที่เกิดมาดังนั้นลูกหลานเราเกิดมาแล้วเนี่ยเมื่อพอที่จะรู้ความ ให้เขาเรียนรู้อริสัตย์สีเลยตามกำลังอินทรีย์ของเขาทรงจำสวดสัทยายอิทัพปัจจยาตาสีบรรทัดเองปฏิจจสมบาทสายเกิดสายดับเหตุเกิดความตายเหตุดับความตายเราไม่รู้ว่าเขาจะตายเมื่อไหร่เป็นทาลก,ก็ตายได้เป็นเด็กก็ตายได้เป็นวัยรุ่นเป็นผู้ใหญ่เป็นคนแก่ตายได้ทุกเวลาถ้าเราได้เข้าใจสิ่งเหล่านี้แล้ว เรื่องความตายจะเป็นสิ่งที่เราไม่สะดุ้งหวาดเสียวพระองค์ไม่มองเห็นใครที่ไม่สะดุ้งหวาดเสียวต่อความตายไม่มีความทุกข์แม้ชั่วขนาดจิตเว้นอลาลนขีณาศพเท่านั้นนอกนั้นมีความสะดุ้งหวาดเสียวสันคลแหล่งจิตทั้งหมดแต่อริบุคคลก็จะคุมเรื่องนี้ได้จะเข้าใจเราจะมีความมั่นใจ เมื่อความตายจะมาถึงมีความมั่นใจหรือเรียกว่ามีสาระมีที่พึ่งมีที่พึ่งที่ถูกต้องผู้ที่สามารถใครควรข้อธรรมใครควรธรรมะที่ตนเองได้ยินได้ฟังมาทรงจำมาอันเป็นคำที่ออกจากพระโอษพระาศาสดาในช่วงมรณะกาเลคือช่วงเวลาตาย สังโย้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้นเราจะได้เป็นอริยกรุณลอย่างขั้นต่ำคือขั้นที่สแต่ถ้าไม่บรรลุธรรมในช่วงนั้นก็จะมีโอกาสไปบรรลุธรรมในภพหน้าที่เป็นเทวดาการเกิดของเราจะมีการเกิดที่จำกัดละเกิดอีกไม่เกินเจ็ดคราวก็จะสามารถเข้าถึงความเป็นอารานได้ เรารู้ข้อธรรมที่ทำให้คนเป็นอรหันต์ในแบบรัดสั้นง่ายอย่างหนึ่งคือการทิ้งความคิดอกุศลอกุศลในจิตใจของเราทุกคนถ้าเราฝึกไม่ให้เกิดขึ้นไม่ให้มีในใจแม้เท่าปลายขนทายไปสัมผัสพระผู้มีพระภาคตรัสว่าบุคคลนี้จะประนิพานในปัจจุบันแน่นอน นี่เป็นมรรควิธีอันหนึ่งที่เรามีหน้าที่ใช้ความเพียรอย่างเดียวทิ้งอกุศลเบียดเบียนทางกายไม่เอาเบียดเบียนทางวาจาไม่เอาเบียดเบียนทางใจก็ไม่เอาอากุศลทุกชนิดไม่ทำปัจจุบันนะครับประชากรทั่วโลกนะครับประสบปัญหาการเสียชีวิตจากโรคเรื้อรังซึ่งไม่ติดต่อหรือ NCDs เพิ่มมากขึ้นครับ และโรคหนึ่งที่ผมอยากแนะนําในวันนี้ก็คือโรคคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดสูงหรือหาไม่เจอในใจปรินิพานแน่นอนพระผูม้มีพระภาคตรัสย,ยันไว้กับพระอานนท์ง่ายๆอีกวิธีหนึ่งคือละความเปลินไปเรื่อยๆเมื่อละความเปลินเท่ากับเป็นการละความพอใจเป็นการละอุปทานละความเปลินไป จะทำให้ความเพลินนั้นสั้นลงจนความเพลินนิรุจติความเพลิอนอันตรธานดับไปหมดไปอรินิพพานเป็นการเข้าไปดับภพบดับชาติทุกครั้งที่คิดจะเป็นอดีตอนาคตจะเป็นคิดเรื่องใดก็ตามเป็นการสร้างภพใหม่สร้างชาติใหม่ทำความคิดให้สั้นลงสั้นลงและอยู่ปัจจุบันให้มาก ตั้งจิตอยู่กับกายกายยตาสติซึ่งพงค์บอกว่าอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอามาตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืมใครไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายคนนั้นไม่ลืมอามาตะใครบริโภคกายยกตาสติผู้นั้นชื่อว่าบริโภคอามาตะเพียง er แต่เอาจิตอยู่กับกายคนนั้นกําลังบริโภคอามาตะบริโภคความไม่ตายนั่นเอง พระสูตรสั้นๆเป็นเคล็ดลับง่ายๆอย่างนี้มีหลายพระสูตรมากเพียงจับหลักเพียงหลักเดียวเข้าใจแล้วทำแล้วเดินตามเราเข้าถึงความไม่ตายแน่นอนอย่างที่เราเห็นเนี่ยตุ๊ก,กตาสองฝั่งเนี่ยนะฝั่งหนึ่งยิ้มล่าเริงพวกนี้คือพอใจหรือนน้อยๆคืออะไรลงบอกคือขันห้า พอใจในขันห้าหรือสังคตาธาตุสังสารวัฏเกิดกรรมภพรูปภพอรูปภพนรกํมเนิดเดชานปริวิสัยมนุษย์เทวดาห้าคติบนเวียนกันไปเพราะความพอใจฉันทะราคะนันทิตันาในขันห้าแต่เมื่อใดเราละความพอใจได้กุมารกุมารีารก็เลี่ยไร รกระจายๆเลื่อนน้อยๆด้วยมือและเท้าทำลายขันห้าพระผู้มีพระภาคให้เราทำลายขันห้าให้ถูกวิธีเพราะความสิ้นตัณหาคือนิพพานเป็นความดับเย็นดังนั้นง่ายๆเลยคิดอะไรไม่ออกเอาจิตอยู่กับกายอยู่กับลมไว้ก่อนดึงจิตกลับมาที่ลมรู้ลมเข้าไว้รู้ลมหายใจเข้าออกเป็นการละพบละชาติไปในตัว ทำเพียงเท่านี้ปรินิพานได้แน่นอนหรืออย่างน้อยได้อริพุลแน่นอนดังนั้นการที่มาศึกษาคำพระศาสดาเราจะได้เทคนิควิธีง่ายๆในการทำให้ความทุกข์หมดไปในชีวิตปราถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์อยากได้อะไรไม่ได้ก็ทุกข์ได้มาแล้วเสียไปก็เป็นทุกข์ ได้ไปกับคนที่ไม่พอใจก็เป็นทุกข์ไม่ได้ไปกับคนที่พอใจก็เป็นทุกข์พระผู้มีพระภาคทรงตัดความทุกข์ไว้โดยอนเนกปริยายถ้าเราต้องการเป็นผู้ดำรงตนอยู่อย่างไม่มีความทุกข์ <c oughs> ก็พยายามมาศึกษาคำพระศาสดาของเราเองให้ชัดเจน เพียงพระสูตรเดียวพระองค์บอกว่ารู้ธรรมของพระองค์เข้าใจธรรมพระองค์เพียงบทเดียวนานิกาข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอสิ้นกาลนาน,นวันนี้ก็ฝากข้อธรรมไว้สั้นๆนะเพียงเท่านี้นะก็คืออยากชักชวนให้พวกเรานี่แหละมาศรัทธาพระศรัทธาของเราเอง เมื่อกี้ได้สนทนากับบางท่านทรบาบว่าเรื่องที่ต้องการทราบเนี่ยมีเรื่องของสังโยชน์สังโยชน์สิบว่าหมายถึงอะไรเป็นอย่างไรบ้างท่านฟังกันตามสบายได้นะเพียงเราตั้งใจฟังธรรมก็พอราศาสดาใช้คำว่าเงี่ยโสดลงสดับ มีการตั้งใจที่จะฟังในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติภาวนานคือพวกเราทั้งหลายเนี่ยพู้เจ้าตรัสว่าเป็นผู้ยึดติดเรียกว่าสัตตสัตตะหรือสัตตาหรือสัตโตหรือสัตตานังแปลว่าผู้ยึดติดเรากำลังมายึดติดขันห้าธรรมชาติห้าอย่างมีรูปกายมีเวทนา รูปกายเราประกอบด้วยมหาพุทธธาตุสี่เวทนามีสามอาการเกิสุขทุกข์หรืออุเบกขาหรืออทุกขมสุขสัญญาความจำได้หม่รู้สังขารความปรุงแต่งวิญญาณความรู้แจ้งห้าธรรมชาติเนี้ยเรากำลังยึดติดว่ามันเป็นตัวเราของเราตรงเรียกว่าสักกายะหรือสักกายันตะ ความยึดถือว่าตัวเราของเราฉนั้นพวกเราทั้งหลายไม่ได้ยึดร่างกายอย่างเดียวเรายึดสิ่งที่เรียกว่าจิตหรือมโนหรือวิญญาณด้วยพระองค์ตรัสว่าพิกุทั้งหลายสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกเล่นไปอยู่ท่องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏ บางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่นบางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้เพราะความที่เขาไม่รู้ซึ่งอริยสัจทั้งสี่การไม่รู้อริยสัจสี่อย่างเดียวเป็นเหตุให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยต้องแล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏแม้ตัวพระองค์เองก็เช่นเดียวกันลสัสดาของเราก็บอกว่าเราและพวกเธอทั้งหลาย ต้องท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัตรตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้ก็เพราะความที่ไม่รู้ซึ่งอริยสัจท,ทั้งสี่นั่นเองการที่เรามามีความพอใจ